สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาสรุปเรื่องการอ้างเหตุผลนะครับ หัวข้อนี้อยู่ในหัวข้อของบทตรรกศาสตร์นะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีการตรวจสอบการอ้างเหตุผลเนี่ยมันทำกันยังไง ถ้าน้องเรียนรู้คลิปนี้จบน้องจะบอกเลยว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ยมันง่ายมากนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยครับเขาบอกว่าการอ้างเหตุผลเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราต้องมีเหตุแล้วเราก็ต้องมีผลเนาะซึ่งโจทย์จะกำหนดเหตุมาให้และโจทย์กำหนดผลมาให้แล้วก็ถามว่าเหตุกับผลที่เขาสรุปมาให้เนี่ยมันสมเหตุสมผลกันหรือไม่ อันนี้แหละครับคือหัวข้อของเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการตรวจสอบว่ามันสมเหตุสมผลหรือไม่เนี่ยเราใช้ความรู้เก่าของเราครับความรู้เก่าของเราคือไม่ใช่ความรู้ในมอต้นนะแต่เป็นความรู้เรื่องของสัจจนิรันดร์ถ้าน้องหาสัจจนิรันดร์เป็นนะครับน้องก็ทำหัวข้อนี้ได้ง่ายง่ายมากๆเพราะว่าหัวข้อนี้ก็เหมือนการหาสัจจนิรันดร์แหละครับถ้าน้องหาเป็นหาสัจจนิรันดร์เป็นน้องก็ทำหัวข้อนี้ได้ถามว่าแล้วเราจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงอะสมมุติก่อนนะโจทย์ให้ P มาโจทย์ให้เหตุมาครับสมมุติเหตุของเรามีเหตุการณ์ พี หนึ่ง เหตุการณ์ พี สอง พี สาม ไปเรื่อยๆจนถึง พี เอ็น ก็คือเรามีเหตุกี่เหตุไม่รู้แหละแล้วโจทย์ให้ข้อสรุปมาเป็น C โจทย์อยากรู้ว่าเหตุที่โจทย์ให้มาเนี่ย กับผลลัพธ์เนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่เขาบอกว่าหลักการของเรานะครับให้เราเอาเหตุ เอาเหตุแต่ละเหตุ มาเชื่อมด้วย เครื่องหมายและครับมาเชื่อมด้วยเครื่องหมายก็คือมาเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและนั่นเอง อ่ะและก็คือตัวนี้นะครับแล้ว นำมาถ้า จุดจุดจุดแล้วกับ ผล อ่ะก็คือเอามาทำท่าแล้วกับผลน้องอาจจะงงว่าเอ๊ยยังไงเอาเหตุมาและแล้วท่าแล้วกับผลอะไรงงไปหมดน้องดูตัวอย่างเช่นนะครับสมมุตินะตัวอย่างเช่นพี่ให้เหตุมาเหตุที่หนึ่งของพี่เป็น ดาวและการไหนเหตุที่สองเป็นสามเหลี่ยมเหตุที่สามเป็นวงกลมผลลัพธ์ที่ได้เป็นอะไรดีผลลัพธ์ที่ได้เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ อยากรู้ว่าการอ้างเหตุผลเนี้ยสมเหตุสมผลหรือไม่น้องเห็นไหมครับข้อนี้ให้มาสามเหตุน้องก็จับเหตุทั้งสามเหตุมาทำไมกันเอามาและกันครับก็คือเอาดาวและกับสามเหลี่ยมแล้วก็และกับวงกลมเห็นไหมครับเอาเหตุสามเหตุมาและกันแล้วก็เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับผลลัพธ์แล้วไปตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นี่พอได้แบบนี้ปุ๊บเอาไปตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ อ่าหรือไม่นะถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ แสดงว่าสมเหตุสมผลครับก็คือการอ้างเหตุผลนี้ สมเหตุสมผลเพราะว่ามันเป็นจริงทุกกรณีไงแสดงว่าเหตุที่ให้มากับผลที่ให้มันสอดคล้องกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์อ่าการอ้างเหตุผลนี้ก็จะเป็นไม่สมเหตุ สมผลนะครับนี่มีอยู่เท่านี้เองเพราะนั้นเวลาน้องทำอะครับน้องเอาเหตุที่มีเนี่ยมาและกันและกันเสร็จเอาไปท่าแล้วกับผลลัพธ์แล้วไปตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่อะลองมาทำโจทย์เลยครับน้องไม่ให้เป็นการเสียเวลาอะตัวอย่างเช่นการอ้างเหตุผลนี้สมเหตุสมผลหรือไม่น้องบางคนบอกพี่พี่พี่อย่าเพิ่งรีบเลื่อนน้องก็ไปพอสเอานะครับแล้วน้องก็จดเอาพี่มีเอกสารให้น้องดาวน์โหลดด้วยนะครับน้องสามารถดาวน์โหลดได้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาไว้ประกอบการเรียนนะครับน้องบางทีนั่งฟังเฉยๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเข้าใจแต่พอทำจริงอาจจะทำไม่ได้นะครับอันนี้น้องสามารถดาวน์โหลดได้ตลอดเวลาเลยแล้วน้องก็เอาไปฝึกทำได้นะครับอ่ะ การอ้างเหตุผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือไม่น้องก็ดูครับข้อนี้พี่ให้เหตุมาสองเหตุคือเหตุหนึ่งกับเหตุสองเนาะแล้วผลลัพธ์คือตัวนี้น้องก็จับเหตุแต่ละเหตุมาทำไมครับมาเชื่อมด้วยและก่อนนะครับอ่ะเหตุแรกของเราก็คือตัวนี้ P แล้ว Q หรือ R อ่ะแล้วก็เอามาและกับ นิเศษ Q และนิเศษ R นี่และแล้วเราก็จับเหตุที่เรามีครับไปเชื่อมถ้าแล้วกับใครครับผลลัพธ์ก็คือ P แล้ว R เราไปตรวจสอบสัจจนิรันดร์ยังไงเราเห็นไหมครับว่าตัวนี้เชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วเพราะนั้นถ้าเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วเราจะตรวจสอบสัจจนิรันดร์โดยวิธีการเช็คเท็จ น้องบางคนบอกพี่สัจจนิรันดร์ทำไม่เป็นทำไงน้องไปเปิดดูคลิปก่อนหน้าพี่ได้เลยครับพี่สรุปสัจจนิรันดร์ไว้ให้แล้วแบบละเอียดเลยซึ่งสัจจนิรันดร์เนี่ยมีวิธีการหาทั้งหมดสามแบบเพราะนั้นน้องสามารถไปดูได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้น้องก็สมมุติให้มันเป็นอะไรครับเป็นเท็จก่อนปึ๊บเป็นเท็จน้องก็แยกออกมาเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อไรครับหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จอ่ะ โอเคไหมแต่น้องบอกพี่ถ้าไม่ย้อนกลับไปดูทำได้ไหมน้องก็ต้องเข้าใจ concept สัจจนิรันดร์ก่อนนะครับถ้ามีข้อขัดแย้งเป็นสัจจนิรันดร์ถ้าไม่มีข้อขัดแย้งก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์แต่พี่แนะนำว่าให้น้องไปดูก่อนนะครับมันจะเข้าใจง่ายขึ้นกว่ามากๆเลยนะอ่ะพอน้องรู้ว่าเป็นเท็จแสดงว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นอะไรครับเป็นเท็จก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นอะไรครับเป็นจริงอ่ะส่วนใหญ่เรามักจะทำเครื่องหมายถ้าแล้วก่อนที่มันเป็นเท็จก็คือก้อนนี้เห็นไหมครับก้อนนี้มันคือ P แล้ว Q เออ P แล้ว R ซึ่งชื่อซึ่งมีค่าความจริงเป็นเท็จเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อไหร่ครับหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับว่าน้องจะได้อะไรครับน้องจะได้ว่า P ของน้องนะครับเป็นจริงแล้วก็ R ของน้องเป็นอะไรครับเป็นเท็จเพราะนั้นน้องโน้ตไว้นะครับว่า R P เป็นจริงนะ แล้วก็ R เป็นเท็จนะครับปึ๊บอ่ะเราก็มาดูฝั่งซ้ายของเราเชื่อมด้วยเครื่องหมายและ เครื่องหมายและเป็นจริงเมื่อไรครับ ต้องจริงทั้งคู่เลยมาจริงทั้งคู่ปุ๊บน้องก็ไปแตกออกมาเลย ตัวซ้ายของน้องมันเชื่อมด้วยเครื่องหมายถ้าแล้ว ถ้าแล้วเป็นจริงได้หลายแบบมากๆ เพราะฉะนั้นเรายังไม่ทำนะครับ อันไหนที่เราไม่มั่นใจเราอย่าเพิ่งไปเติมนะครับอ่ะเรามาดูก้อนนี้ ก้อนนี้เชื่อมด้วยและ โอ้ อันนี้จริง เครื่องหมายและมีจริงได้เลยครับ ได้จริงทั้งคู่เลย นี่ จริงและจริงจึงจะได้จริงถูกไหมครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บ น้องจะเห็นว่านิเสธ Q เป็นจริง เพราะฉะนั้นเอานิเสธออก Q จะกลายเป็นเท็จอ่าน้องรู้ Q แล้ว ส่วนนิเสธ R เป็นจริง R เป็นเท็จ ซึ่ง R น้องอยู่แล้วครับว่ามันได้เลยครับ ได้เท็จ ไม่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันได้เท็จ คราวนี้น้องรู้ P รู้ Q รู้ R และมาทำก้อนซ้ายกัน ก้อนซ้ายเราบอกว่า P เป็นจริง เราก็มาดูว่าจริงแล้วอะไร ก้อนนี้ควรจะเป็นอะไรครับ จริงจะมีค่าความจริงเป็นจริง จริงแล้วเท็จได้เลยครับ ได้เท็จแสดงว่าใช้ไม่ได้ ก็ต้องเป็นจริงแล้วจริงนั่นเอง มันไปบีบว่าก้อนนี้มีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นจริง น้องก็ไปแตกออกมาปุ๊บ Q รู้แล้วครับ Q เป็นอะไรครับ Q เป็นเท็จ นี่ Q เป็นเท็จ R เป็นอะไรครับ R เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จ เห็นไหมครับ อันนี้เท็จ นี่เท็จ หรือ อ่า หรือเท็จ ได้เลยครับ ได้เท็จ น้องจะเห็นว่า อ้าว แต่นี่มันเป็นจริงนี่หว่า มันทำไมครับ มันขัดแย้งเฉยเลย เพราะว่าเท็จหรือเท็จต้องได้เท็จ แต่นี่ได้จริง เพราะนั้นขัดแย้ง เราก็ตอบว่าขัดแย้ง ก็ตอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์ อืม เราก็สรุปได้ว่าดังนั้นการอ้างเหตุผลนี้เป็นสมเหตุสมผลครับ เห็นไหมครับว่าแค่แค่น้องอะครับหาสัจจนิรันดร์เป็นน้องก็ทำหัวข้อนี้ได้เลยครับ ไม่ยาก เพราะฉะนั้นสัจจนิรันดร์เนี่ยสำคัญมากๆ ใครไม่ได้ย้อนไปดูคลิปนะครับ แล้วข้อสอบเข้ามหาลัยเนี่ยสัจจนิรันดร์ออกเยอะมากในเรื่องตรรกศาสตร์นะครับ สัจจนิรันดร์สมมูลการให้เหตุผลเนี่ยยังไงต้องออก ไม่มีปีไหนไม่ออกแล้วครับ ยังไงก็ต้องออกแน่ๆครับ ทุกปี อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาให้เหตุมาแต่ข้อนี้มีกี่เหตุ สามเหตุเลย นี่เหตุหนึ่งเหตุสองสาม และผลมาคือ R ตัวเดียวสั้นๆ น้องก็จับเหตุทั้งสามเหตุมาทำไมกัน เอามาและกันซะเลย อ่ะ กลายเป็น P แล้ว Q และ R เห็นไหมครับ ก้อนแรก และนิเสธ R และอะไรครับ S แล้ว Q นี่ ค่อยๆเขียน แล้วก็และ เห็นไหมครับ นิเสธ S และ R แล้ว P ปึ๊บ อ่ะ ทั้งหมดเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับอะไรครับ กับผลลัพธ์ก็คือ R นั่นเอง ตรงนี้บรรทัดพี่อาจจะไม่พอนะครับ บรรทัดพี่อาจจะไม่ออก เพราะฉะนั้นพี่ขอ อืม copy แล้วกันไปทำอีกหน้าหนึ่งนะครับ ดูแววและไม่น่าจะพอ อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่า พี่เอามาเสร็จแล้ว มากลัวไม่พอ กลัวไม่พอ ปึ๊บ อ่ะโอเค น้องก็สมมุติให้มันเป็นอะไรครับ เป็นเท็จเหมือนเดิมครับ เพราะว่าตรวจสอบสัญลักษณ์ของเครื่องหมายถ้าแล้ว เราจะสมมุติมันเป็นเท็จก่อน เราก็แยกมาครับ เครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ มันไปบีบเลยครับว่า R ของน้องต้องเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ นี่น้องได้ R เป็นเท็จแล้ว คราวนี้น้องมาดูก้อนซ้ายครับ ก้อนซ้ายเราหมดกี่ก้อน แต่ทุกก้อนมันเชื่อมด้วยอะไรหมดเลยครับ เชื่อมด้วยและ ทั้งสามก้อนนี้เชื่อมด้วยและหมด แสดงว่าเครื่องหมายและจะจริงต้องจริงทุกตัว น้องก็แยกเป็นสามก้อนแบบนี้ครับ เพราะมันมีสามก้อนให้เลือก เห็นไหม น้องก็ไปดูตัวที่ทำได้ก่อน มาดูก้อนซ้ายครับ ถ้าแล้วเป็นจริง โอ้โห ได้หลายแบบ ยังไม่ทำ เครื่องหมายและเป็นจริง โอ้ อันนี้ได้ง่ายเลย ได้แบบเดียวครับ ต้องเป็นจริงทั้งคู่ พอได้แบบนี้ปุ๊บ นิเสธ R จริง R ก็จะเป็นเท็จ เราก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ มันไม่ขัดแย้งกับตัวนี้นะ เพราะตัวนี้ R ของเราเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ นี่ก็เป็นเท็จเหมือนกัน โอเค พี่ขอไอ้นี่หน่อยนะ รู้สึกว่ามันจะใหญ่โตมโหฬารเกินไป นี่ อ่า โอเค พอได้แบบนี้ปุ๊บ อ่า น้องก็ดูนะ เครื่องหมายและแยกออกมาอีกปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัวนี้ S แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นจริง ซึ่ง S เราไม่รู้ เรารู้แต่ R ก็ยังทำต่อไม่ได้ ถูกไหมครับ อ่ะ คราวนี้ก้อนซ้ายสุด เออ ขวาสุดบ้าง เชื่อมด้วยและเป็นจริงก็จริงทั้งคู่ แต่ว่านิเสธ S ได้จริง S ก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ เห็นไหม นิเสธ S ได้จริง เอานิเสธออก S ต้องเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ คราวนี้เรารู้แล้วว่า S เป็นอะไรครับ S เป็นเท็จ พอ S เป็นเท็จปุ๊บ เราก็มาแตกตัวนี้ต่อครับ อ่า ตัวนี้เป็นจริงใช่ไหม ก็คือก้อนนี้ R แล้ว P ได้จริง เราก็แยกออกมา โอ้โห เครื่องหมายถ้าแล้วเป็นจริงได้หลายแบบ แต่เผอิญข้อนี้เรารู้ R ครับ R ของเราเป็นเท็จ เท็จแล้วอะไรไม่รู้ได้เลยเสมอครับ ได้จริง จำได้ไหมว่าเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นเท็จกรณีเดียวเลยคือหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ เพราะฉะนั้นเท็จแล้วอะไรไม่รู้ย่อมมีค่าความจริงเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นต้องรู้ P นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูตัวนี้ครับ S ของเราเป็นเท็จ เท็จแล้วอะไรไม่รู้ได้จริงก็เป็นอะไรก็ได้ครับ ได้จริงเสมอ แสดงว่า P เราไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ P เราไม่รู้ว่าจะต้องเป็นอะไร Q ก็เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่า P กับ Q เป็นอะไร เพราะเรารู้ว่าไอ้นี่ได้จริงเสมอไม่มีการขัดแย้ง เพราะนั้นความหวังของเราคือก้อนสุดท้ายครับ แยกออกมาครับ P เราไม่รู้ค่าความจริงถูกไหมครับ เราติดไว้ก่อนนี่ปุ๊บวงไว้ติดไว้ก่อน ส่วนก้อนนี้เราก็ไม่รู้ค่าความจริง เราขอติดไว้ก่อนนะครับปุ๊บติดไว้ก่อนแบบนี้อืมแล้วเราไปแยกต่อ ถามว่าทำไมเราถึงแยกเลย เพราะเรารู้ค่าความจริงของใครครับ ของ R R ของเรามีค่าความจริงเป็นเท็จ อะไรไม่รู้และเท็จได้เลยครับ ได้เท็จเสมอ แสดงว่า Q เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรเลย เรารู้แน่ๆว่าและอะไรไม่รู้ เท็จและอะไรไม่รู้ได้เท็จเสมอ เพราะนั้นตัวนี้เป็นเท็จครับ พอเป็นเท็จปุ๊บ เราต้องการจริงใช่ไหมครับ ต้องการจริง ถ้าตัวถ้า P เป็นจริง จริงแล้วเท็จได้อะไร ได้เท็จขัดแย้งถูกปะแต่ว่า P จำเป็นต้องเป็นจริงไหม ไม่จำเป็นว่าโจทย์ไม่ได้บอก แสดงว่า P เป็นเท็จได้ไหมครับ เท็จแล้วเท็จได้อะไรครับ ได้จริง เพราะนั้นเราใส่ P เป็นเท็จลงไป ทำให้รู้ทันทีว่า P ของเรามีค่าความจริงเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ ส่วน Q ของเราจะเป็นค่าความจริงเป็นอะไรก็ได้ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่สุดท้ายเราทำออกมาจะเห็นว่ามันไม่มีการขัดแย้งครับ เพราะนั้นถ้าไม่มันไม่ขัดแย้งก็ตอบว่าไม่ขัดแย้ง ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ครับ ไม่เป็นสัจจนิรันดร์หมายความว่าไงก็แสดงว่าไม่สมเหตุสมผล จบแล้วครับ น้องแค่ค่อยๆทำนะครับ ในเรื่องนี้พี่บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากมากนะครับ หวังว่าน้องๆจะทำเรื่องนี้กันได้นะครับ เพราะงั้นถ้าในคลิปนี้มีใครสงสัยตรงไหนเนี่ยหรือติดใจไง สามารถทักถามพี่ได้เลยครับ ในเพจพี่แบงค์ under เอ่อเว้นพี่แบงค์เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ขีดเว้นวรรคแล้วก็พ่อบ้านติวคณิต หรือในช่อง YouTube ก็ได้ครับ มีคลิปเนื้อหาคณิตศาสตร์เนี่ยทั้งเรื่องเซตเรื่องตรรกศาสตร์หรือระดับชั้นอื่นเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ให้น้องๆได้ดูกัน รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ สอนฟรีไม่มีกักครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย